สวัสดีค่ะ ย่าตาจาก Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้จะพามาดูว่า กล้าผักหวานป่าแบบนี้ไม่เอามาปลูกอีกแล้วนะคะ ทำไมถึงไม่เอามาปลูกและต้นกล้าแบบนี้มันเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะคะ ย่าจะมาเล่าให้ฟังนะ หลายคนอาจจะจำได้ว่าย่าเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ เอาต้นกล้าผักหวานป่าที่ข้ามเกือบจะข้ามปีนะคะ นอกจากนั้นยังรากขาดด้วย เอามาปลูกลองดูนะคะ อันนี้ก็เกือบเกือบจะเต็มปีแล้วนะคะนี่ ก็เอามาปลูกแล้ว ดูการเจริญเติบโตนะคะ เอามาทั้งหมดก็ห้าสิบกว่าต้นนะ ก็มาปลูกหลุมหนึ่งก็สองต้น บางหลุมก็ใส่สามต้นสี่ต้นเลยก็มีนะคะ และวันนี้ย่าพามาติดตามผลและสรุปผลของการปลูกนะคะ ทุกครั้งที่เอามาให้ดูในช่วงหน้าฝนเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะ แต่ก็ยังไม่สวยงามสักเท่าไหร่ มาคราวนี้เข้าหน้าแล้งแล้วนะ เป็นระยะเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อย่าก็เลยจะพามาชมกันนะคะ เนี่ยอย่างสองต้นนี้ก็ ยังดีที่ยังมีต้นเขียวๆอยู่นะคะ แต่ยังไม่เจริญเติบโตไปสักเท่าไหร่นะคะ เนี่ย ก็เกือบเกือบปีนะคะ เหลืออีกไม่ถึงเดือนก็จะเป็นปีแล้วนะคะนี่สำหรับหญ้าเอามาปลูกนะคะ อย่างต้นนี้ มีอยู่สองต้นนะ อีกต้นหนึ่งใบร่วงเห็นไหมคะนี่ต้นชี้เดอยู่นะ หญ้าก็จะเด็ดต้นของเขาให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ดูว่าจะเป็นยังไงนะ จะผ่านพ้นแล้งนี้ไปได้หรือเปล่านะคะ เราก็ไปชมต้นอื่นๆนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้นะคะ เนี่ย หญ้าก็เด็ดนะเด็ดยอดของเขาใบร่วงไปหมดนะไม่โตนะ แต่ว่าโคนต้นก็โตหน่อย สำหรับต้นนี้ก็อยู่เท่านี้มาตลอดแล้วนะคะ ยังไม่โตไปไหนเลยนะ ก็แต่ถือว่ายังโตอยู่นิดนึง ก็คือมีความเขียวอยู่บ้างนะ ที่แตกต่างจากเก่าก็คือมีความเขียว ต้นนี้น่าจะรอดนะเนี่ย ย่าคิดว่าน่าจะรอด นี่ก็อีกเป็นอีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ เนี่ย ใบมาเท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้น ไม่เคยเพิ่มเลย ต้นนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะ อันนี้นี่ไม่รู้ว่าจะพ้นแล้งหรือเปล่านะคะ นี่ ย่าเอามาให้ชมกันนะ บางต้นก็จะยืนต้นตายเลยนะคะ ในระยะแล้งมานี้เนี่ยคือฝนทิ้งช่วงไปนี่แล้วเนี่ย ต้นก็ยืนต้นตาย หลุมนี้มีอยู่สามต้นนะคะ สวยที่สุดงามที่สุดนะ เนี่ยสำหรับหลุมนี้นะ แล้วก็นี่อีกหลุมหนึ่งนะคะ จากหลุมนี้ไปก็จะเป็นหลุมที่สอง หลุมที่สองที่คิดว่านะในห้าสิบกว่าต้นนี่ จะเติบโตนี่คือต้นที่สองนะคะเนี่ย ที่เขาจะโต ก็สรุปได้ว่า ต้นกล้าพันธุ์ผักหวานป่าที่นาน ห้าหก เดือนไปแล้ว แล้วก็รากขาดที่เขาใส่ถุงมาน่ะนะไม่ควรจะเอามาเลี้ยงนะคะนะไม่ควรจะเอามาปลูกนะเพราะว่าเจริญเติบโตช้ามากทำให้เราเสียเวลาจากการทดลองย่าก็พบว่าปลูกหยอดเมล็ดดีที่สุดนะคะ เท่าที่ปลูกมาทุกอย่างปลูกด้วยต้นกล้าปลูกด้วยรากงอกปลูกด้วยเมล็ดอะไรต่างๆย่าลองมาหมดแล้วนะคะถ้าปลูกสูตรนี้ก็คงจะพอแล้วเลิกแล้วนะคะก็ขอแนะนำท่านที่จะปลูกก็ไม่ควรจะเอามาปลูกนะคะวันนี้ย่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ